อันนี้เป็นศูนย์วิจัยและติดตั้งของ ECU Shop นะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับโตนะอันนี้ นะครับกำลังนำรถมันติดอยู่ อันนี้บรรยากาศโดยรวมนะครับก็จะมี เรียกว่าสถานที่สำหรับคิดค้นวิจัยนะครับของ ECU Shop นะครับ อันนี้เป็นศูนย์วิจัยของ ECU Shop นะครับ Innovation Center นะครับ อันนี้เป็นศูนย์วิจัย อันนี้ก็คือ
นะครับ เป็นตัวคันเร่งไฟฟ้าครับ
ครับ
ช่วยลดอาการหน่วงของคันเร่งให้คันเร่งแบบติดเร่งติดเท้าขึ้น
อ๋อ
นะครับผม
ครับ คือถ้าเป็นรุ่นอันนี้
ใช่
โตโยต้ารีโวแต่ถ้าเป็นพวกมาสด้าเขาก็มีรุ่นของเขาใช่ไหม
มีครับมีใช่มีเหมือนกันครับ
อ๋อ
มันจะแตกต่างกันที่ปลั๊กครับปลั๊กมันเสียบไม่เหมือนกัน
อืม
ปลั๊กของแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่หลักการทำงานเหมือนกันครับ
อืม
เหมือนกันหมด นี่ครับจะแตกต่างกันที่ปลั๊กนี่
และ อ๋อ
นี่แหละที่มันยังไม่เหมือนกันของแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันครับผม
อ๋อครับ อ่า แล้วมันกินน้ำมันไหมมันเกี่ยวมีผลไหม
ถ้าเราขับขี่เหมือนเดิมเนี่ยแบบใช้คันเร่งเหมือนเดิมเนี่ยเรา
ครับ
มันจะประหยัดได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ครับ อยู่ที่เท้าของเราอีกทีหนึ่ง
ครับ
ถ้ากด กดแล้วมากดแล้วมากดสนุกกดเรื่อยๆก็เปลืองครับ
อืม
<laughs> อยู่ที่เท้าเราเลย เราคัดมาสามอันดับ
เป็นค่าเฉลี่ย
อ่าใช่ครับ
ก็คือก็พอแล้ว
ใช่ครับ
อืม อันนี้คือที่นี่คิดค้นเองใช่ปะ
ใช่ครับ ผลิตที่นี่เลยครับในแบรนด์
อ๋อ
ECU Shop ทำที่นี่หมดเลย
อ๋อ แล้วมีขายต่างประเทศไหมฮะ
มีครับ ผลิตที่นี่เราส่งไปฮะในในและต่างประเทศผลิตที่นี่หมดเลยครับ
อ๋อ อ๋อครับ คือศูนย์ศูนย์นี่มีนอกจากเชียงใหม่มีที่ไหนครับ ศูนย์
เอ่อถ้าเป็นตัวแทนมีทั่วประเทศครับ
วิจัย อ่าแล้วแล้วศูนย์วิจัยอะฮะ
มีทั่วประเทศเลย ที่นี่ครับ ที่นี่เลยที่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 มาเนี่ยที่นี่เลย
มีที่นี่ที่เดียว
ใช่ครับ
อ๋อ
คิดค้นวิจัย
โอ้โห
สร้างที่นี่หมดเลย แล้วก็ส่งไปที่กรุงเทพที่สุวรรณภูมิ อันนั้นจะเป็นฝ่ายการตลาด
อืม
อ่า
เป็นเป็นของคนไทยปะครับ
แบรนด์คนไทยเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อ๋อ
<laughs>
สุดยอดสุดยอด คือถ้าถ้าคนที่จะมาแบบให้ปูดปาดปูดปาดนี่ต้องที่นี่เลยใช่ไหม
ครับผมเพิ่มแรงม้าครับ
เออ เออเพิ่มแรงม้านะกำลังนำรถมาติด พามาดู Shop ปูดปาดปูดปาดอันนี้มีสามระดับ
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับผมเก็บสายไฟอีกนิดนึง
ครับ โอ้รวดเร็ว ประมาณสักไม่ถึงสิบนาที อันนี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
นะอันนี้กำลังเทส
ตัวรีโมทมันนะครับ
อันนี้วิธีใช้
อ่า ก็คือว่าถ้าไม่ไม่มีไฟออกที่ ตามันเนี่ย ไม่มีไฟกระพริบที่ตาคือโหมดศูนย์หรือปิดหรือเดิมๆของรถเลย วิธีการเป็นโหมด กดตรงนี้ครับ กดหนึ่งครั้งไฟกระพริบหนึ่งครั้งดับคือโหมดหนึ่ง กดไปอีกทีหนึ่ง สองครั้งดับคือโหมดสองเห็นไหมครับมันจะกระพริบสองครั้งดับอ่า อีกทีหนึ่งจะกระพริบสามครั้ง ก็คือโหมดสาม แล้วก็จะเป็นมาศูนย์หนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองสามศูนย์วนอย่างนี้เรื่อยๆ
อันนี้กลับเข้าสู่
อ่า ใช่เดิมๆของรถหรือโหมดปิด อ่าใช่ ก็คือจะมีสามระดับหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งถึงสามก็แตกต่างที่การตอบสนองของคันเร่ง ยิ่งโหมดสูงๆเนี่ยเราแตะคันเร่งนิดเดียวก็พุ่งละอ่า ส่วน โหมดไหน โอเคสุดต้องไปลองเองเพราะความชอบแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนก็เอาแค่หนึ่งบางคนก็สามไปเลย อ่าแล้วอีกโหมดหนึ่งจะเป็นโหมดปิดควันก็คือว่ากดปุ่มค้างไว้ครับ ค้างไว้ปุ๊บให้ตากระพริบเนี่ยเรากดซ้ำอีกคือปุ๊บให้ไฟติดค้างปุ๊บเนี่ยมันเป็นโหมดปิดควันก็คือว่า ถ้าเราเหยียบคันเร่งไปเงี้ย รอบมันจะอ่า มันจะโหรอบให้เราอยู่แค่ประมาณนี้ มันจะไม่ขึ้นไปละ กรณีที่แบบว่า โดนเข้าด่านควันดำเนี่ยก็สามารถมีโหมดนี้สามารถ ปิดได้ อ่า วิธีการออกจากโหมดนี้ก็กดไปเลยครับ กดปุ๊บเนี่ยไม่กลับมาเป็นโหมดปิดก่อนเดิมๆของรถ อันนี้เป็นเร่งได้ละ อ่าเร่งได้ปกติละ แล้วส่วนเราจะใช้โหมดไหน ก็ลองเลือกอีกทีหนึ่งว่าเราชอบโหมดไหน แต่เดี๋ยวผมจะตั้งให้ที่ประมาณสองก่อนกลางๆเลย ลองใช้ดู
ไม่สมมติขับขับไปอยู่แล้วกดเปลี่ยนโหมดได้ไหม
ได้ครับ แต่แนะนำให้ยกคันเร่งก่อน หรือถ้าเกิดว่ามันรีโมทมันอยู่ใต้เกินหรืออะไรเงี้ยแอบข้างทางก่อนก็ดีปลอดภัยอ่า
งั้นเดี๋ยว
แอบข้างทางก่อนแล้วก็
เดี๋ยวเรา
เปลี่ยนโหมดแล้วก็ค่อยขับออกไปดีกว่างั้นจะปลอดภัยกว่า ครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม
โอเค มาสามความรู้สึกนะ
พุ่งเลยครับเหยียบ
พุ่งนะพุ่งนะ
พุ่งไป
โอ้นะ อันนี้ใช้ใช้เลเวลไหนเลเวลหนึ่งป่ะ
แล้ว
สอง สองนะกับพี่แป๊บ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  โอ้โห นะถ้าเรา นี่ถ้าเลเวลสามนะกลัวไม่รอดนะฮะ ไม่รอดนะฮะไม่รอดกล้องนะครับ เครื่องมันแรง โอ้โห รู้สึกไงถามความรู้สึกไงครับ
เร่งมันเบามากเลย
อ่า
เหยียบเหยียบเหยียบติดเหยียบติดอ่ะ
เหยียบติดนะก่อนหน้านี้อาการเป็นไงครับคุณบันฮะ
ก่อนหน้านี้มัน นวงนวงครับมันจะนวงนวงหน่อยขึ้นช้า
อ่า ขึ้นช้าหลังจากเปลี่ยนมาแล้วรู้สึกได้เลย
สึกได้
นะโอ้นี่ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะเอาอีกคันไปเปลี่ยนนะ นะโอ้โห สินค้าขายดีแน่นอนนะ อ่านะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะ
ใช่ใช่
ทั้งชุดนี้นะฮะถือว่าไม่แพงนะแลกกับสมรรถนะของรถที่เพิ่มขึ้นมานะคุณปัดนะ
ใช่ครับ
นะครับอ่ะไปเดินทางต่อนะ ครับก็อันนี้ติดเรียบร้อยแล้วครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับขอบคุณมากครับ